กองทัพเรือรัสเซียเป็นหนึ่งในหน่วยงานของกองทัพประเทศรัสเซีย ทำหน้าที่รับผิดชอบต่อการปฏิบัติการทางทหารในทะเล ลำน้ำ และพื้นที่บริเวณชายฝั่งของประเทศรัสเซีย กองทัพเรือรัสเซียก่อตั้งขึ้นในเดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในฐานะผู้สืบทอดกองทัพเรือสหภาพโซเวียต หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กองทัพเรือรัสเซียเดิม ก่อตั้งโดยจักรพรรดิปีเตอร์ที่หนึ่งของรัสเซีย ในเดือนตุลาคม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก โดยสัญลักษณ์ของกองทัพรัสเซียแรกๆ คือธงของนักบุญอันดรู ปัจจุบันกองทัพรัสเซียมีจำนวนเรือรบประจำการอยู่เป็นจำนวนมาก จากรุ่นก่อนของสหภาพโซเวียต สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา หลังวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา ซึ่งเห็นได้จากการลงทุนของกองทัพเรือโซเวียตในจำนวนมหาศาล และนี่คือเรือรบจำนวน ห้า ลำที่อันตรายที่สุดของกองทัพเรือรัสเซีย Pyotr Velikiy Pyotr Velikiy เป็นเรือลาดตระเวนประจัญบานชั้นคีรอฟลำที่สี่ของกองทัพเรือรัสเซีย ในช่วงต้นใช้ชื่อว่ายูรีอันเดอร์บอฟ เพื่อให้เป็นเกียรติแก่ยูรีอันเดอร์บอฟ อดีตเลขาธิการกลางพรรคคอมมิวนิสต์แห่งสหภาพโซเวียต เรือถูกเปลี่ยนชื่อหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลาย การต่อเรือล่าช้าเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจที่เรื้อรัง ในช่วงก่อนและหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เรือรบยูรีอันเดอร์บอฟได้เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และ สิบสอง ปี หลังจากที่งานต่อเรือลำนี้เริ่มขึ้น โดยถูกใช้ชื่อใหม่ว่า Pyotr Velikiy เพื่อให้เป็นเกียรติแก่ปีเตอร์มหาราช Pyotr Velikiy ยังเป็นที่รู้จักกันในสองรหัสประจำเรือคือ ในอดีตรหัส หนึ่งแปดสาม และในปัจจุบันคือรหัส ศูนย์เก้าเก้า Pyotr Velikiy เป็นเรือธงประจำกองเรือแถบอาร์กติก และได้มีการติดตั้งอาวุธประจำเรือที่หลากหลาย รวมถึงขีปนาวุธ เอส เอส เอ็น หนึ่งเก้า ที่มีความน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก ติดตั้งจำนวน ยี่สิบ ลูก Pyotr Velikiy ยังมีการติดตั้ง เอส สามร้อย เอฟ ซึ่งเป็นกระสุนขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน Moskva เรือลาดตระเวนขีปนาวุธ Moskva เริ่มใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ได้รับการออกแบบด้วยแนวคิด Carrier Killer แบบเดียวกับรุ่น Pyotr Velikiy แต่เน้นที่ความคุ้มค่ามากกว่า แม้ว่าจะมีความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินเพียงเล็กน้อย แต่มีการติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ พี ห้าร้อย Basel และ เอส สามร้อย เอฟ ทำให้เรือ Moskva เป็นเรือธงที่มีศักยภาพแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนประเทศรัสเซีย Moskva เป็นส่วนสำคัญช่วยให้รัสเซียขัดขวางการแทรกแซงทางทะเลของตุรกีในสงครามกลางเมืองของซีเรีย เรือรบลำนี้มีการติดตั้งท่อตอร์ปิโด M ห้าสิบเจ็ด quintuple ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน สอง ท่อ และมีระบบต่อต้านเรือดำน้ำประกอบด้วยเครื่องยิงจรวด RBU หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สอง เครื่อง จรวดสามารถยิงใส่เรือดำน้ำได้ภายในระยะ หก กิโลเมตร มีปืนอเนกประสงค์ เอ เค หนึ่งสามศูนย์ สอง กระบอกขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงได้ สิบถึงสี่สิบ นัดต่อนาทีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธระยะประชิด เอ เค หกสามศูนย์ จำนวน หก ระบบ ติดตั้งบนเรือประกอบด้วยปืนเกรตติ้งขนาด สามสิบ มิลลิเมตร หก กระบอก พร้อมกับกล้องอัตโนมัติเต็มรูปแบบ เรดาร์ควบคุมการยิง และเครื่องติดตามด้วยแสงไฟฟ้า เอ เค หกสามศูนย์ ที่ช่วยในการป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธต่อต้านเรือ และอาวุธนำวิถีอื่นๆ ด้วยอัตราการยิง ห้าพัน รอบต่อนาที Soobrazitelnyy เป็นเรือลาดตระเวนชั้นสเตลิเกซี่ลำที่สองจาก สิบสาม ลำ ที่จะเข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรือลาดตระเวน Soobrazitelnyy ติดอาวุธด้วยระบบขีปนาวุธ ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธ KH-35 และขีปนาวุธ สาม เอ็ม ห้า ซี Klub ซึ่งช่วยในการป้องกันการโจมตีทางอากาศ Soobrazitelnyy เป็นเรือรบรุ่นใหม่ในคลาสนี้ ติดอาวุธด้วยระบบ REDUT-K SAM แทนที่ระบบ Kashtan อาวุธหลักที่ติดตั้งด้านหน้าเรือ คือปืนนาวี อาร์เซนอล เอ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และติดตั้งปืนอัตโนมัติ AK-630M หก ลำกล้อง สามสิบ มิลลิเมตร สอง ตัว เอ เค หกสามศูนย์ เอ็ม สามารถยิงด้วยอัตราความเร็วสูงถึง ห้าพัน รอบต่อนาที มีระยะการยิงหวังผลที่ ห้า กิโลเมตร Soobrazitelnyy ติดตั้งท่อตอร์ปิโด สี่ ท่อ โดย สอง ท่อสำหรับขีปนาวุธต่อต้านตอร์ปิโด Paket-E/NK และเรือมีระบบ hydroacoustic สำหรับการตรวจจับเป้าหมายโซนาร์ นัสทอยจีวี หนึ่งในเรือพิฆาตชั้นโซวาเมนี เป็นลำสุดท้ายที่เข้าประจำการ นัสทอยจีวี เป็นเรือธงของกองทัพบอสติก ประเทศรัสเซีย ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ เอส เอส เอ็น ยี่สิบสอง Sunburn ที่น่าเกรงขาม นัสทอยจีวี บรรทุกเรือควิสเกต ที่ใช้ต่อต้านเรือดำน้ำ มันคือกองพลขนาดเล็กประจำเรือนัสทอยจีวี เรือลำนี้มีขีปนาวุธ Moskit สาม เอ็ม แปดสิบ อี ทั้งหมด แปด ลูก โดยมีชื่อว่า NATO SS-N ยี่สิบสอง Sunburn ขีปนาวุธดังกล่าวเป็นขีปนาวุธข้ามทะเลความเร็วเหนือเสียง ที่มีความเร็วมัค สองจุดห้า และติดอาวุธด้วยหัวรบระเบิด การทำลายล้างค่อนข้างสูง มีน้ำหนักสูงถึง สามร้อย กิโลกรัม ติดตั้งระบบขีปนาวุธต่อสู้ทางอากาศตั้งอยู่บนดาดฟ้าของตัวเรือ ระบบใช้เรดาร์สแกนวงกลมสามมิติของเรือรบ เพื่อติดตามเป้าหมาย และสามารถยิงขีปนาวุธได้สูงสุด สาม ลูกพร้อมกัน ระยะการยิงหวังผลสูงสุดที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ด้วยความเร็วกระสุนสูงสุดที่ แปดร้อยสามสิบ เมตรต่อวินาที เรือลำนี้มีขีปนาวุธทั้งหมด สี่สิบแปด ลูก Admiral Kuznetsov Admiral Kuznetsov เป็นเรือลาดตระเวนบรรทุกเครื่องบินลำเดียวของสหภาพโซเวียต และประเทศรัสเซียในปัจจุบัน มีสถานะเป็นเรือธงของกองทัพเรือรัสเซีย ถูกต่อขึ้นที่อู่ต่อเรือทะเลดำในประเทศยูเครน สมัยยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ในตอนแรกเรือลำนี้ถูกใช้ชื่อว่าลิก้า ต่อมาเมื่อทำพิธีวางกระดูกงู จึงเปลี่ยนชื่อมาเป็น เลโอนิดเบรจเนฟ เมื่อปล่อยลงน้ำและทำการทดสอบจึงเปลี่ยนชื่อเรือเป็นทบิลิซี ก่อนที่สุดท้ายจะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าโคเนซอฟ โดยตั้งชื่อตามจอมพลเรือนิโคลายกาซิโมวิชโคเนซอฟ ผู้บัญชาการทหารเรือแห่งสหภาพโซเวียต เริ่มประจำการในกองทัพสหภาพโซเวียต และถูกวางให้เป็นเรือนำในชั้นเดียวกัน ซึ่งเรืออีกลำในชั้นเดียวกัน คือเรือบรรทุกเครื่องบินวายักนั้น สร้างไม่เสร็จและตกเป็นสมบัติของรัฐบาลยูเครน ซึ่งต่อมาประเทศจีน ได้ทำการซื้อเรือวายักนี้ และทำการสร้างต่อจนเสร็จสมบูรณ์ โดยเข้าประจำการในชื่อ เหลียวหนิง